ที่ฉีดไป
เอาเลยไหม
เอาเลย สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์มีเรื่องอะไรจะมาคุยกับลูกศิษย์ครับ
ก็มี เรื่องเวลาที่มันกระชั้นชิดจน อย่าทำเป็นเล่นไป นะทุกอย่างที่อาจารย์เตือนก็ ปรากฏมาเรื่อยๆให้เห็นนะว่า มันเป็นไปตามยุคจริงๆนะความเดือดร้อนต่างๆแต่ก็ยังคงเป็นอย่างที่ยืนยันก็คือประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดแล้ว นะแต่ในความที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เกิดขึ้นกับ
ครับ
คนทั่วไป นะมันก็ต้องมีนะ ที่ดีไม่เท่ากัน นะ ดีมากดีน้อยเสียมากเสียน้อย เพราะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญนะเตือน เพราะหลายคนนี่ยัง ชิวๆนะ
ครับ
ซึ่งมันเวลาที่ไม่มีเวลาหมดแล้วเนี่ย ทำอะไรไปมันจะได้ไม่คุ้มแล้ว
อืม
นะอาจารย์ก็ อย่างที่เห็นนะก็เตรียมพีระมิดนะแต่ว่ามันเป็นงานที่ใหญ่ แล้วก็ถ้าเรายังทำในช่วงของ มีพลัง8ได้ มันก็ดีกว่า นะณขณะนี้ เราจะเห็นสถานการณ์นะครับ อย่างเช่นเรื่อง แบงก์ก็ว่าไปแล้วเพราะอาจารย์บอกไปแล้วว่าเข้าเดือนมีนาเนี่ย
อืม อืม
นะ
ครับ
ได้เห็นในสิ่งที่
เริ่ม
กระทบกระเทือนทั้งโลกเลย แล้วก็ยังจะมีมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือ เตือนลูกศิษย์ นะเราพูดกันเป็นวงในก็แล้วกันเพราะว่าคนวงนอกนี่จะไม่อาจจะไม่รู้จัก ไม่รู้จักอาจารย์แล้วก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เพิ่งพูด ปกติอาจารย์ตั้งแต่กลับมาช่วยประเทศช่วยลูกศิษย์ ก็พูดมาตลอดเมื่อก่อนพูดเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำพูดทุกปีนะว่าจะเกิดอะไร แต่นี่มา เพิ่งจะมาพูดเอา ไม่ได้พูดมาหลายปีเลย
โอ้เป็นเกือบ10 ปีแล้วครับแต่ปีกระต่ายปีกระต่ายรอบ
อืม
นู้นนะครับอาจารย์เตือนตอน
น้ำท่วมอ๋อปีน้ำท่วม
ปีน้ำท่วมพูดเยอะตอนนั้นแล้วก็
ค่ะ
อันนี้
หลังจากนั้นก็เงียบ
มาช่วงโควิดนี่แหละที่พูดเตือนนะเรื่องสงคราม เรื่องโรคระบาดเรื่อง วาตภัยอุทกภัย ประเดี๋ยว นะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่อง น้ำ
อืม
อันนี้ก็ คล้ายๆปกตินะน้ำเป็นปกติแต่ว่าไม่ปกติเที่ยวนี้ แล้วมันจะไม่ปกติมากขึ้นในยุค 9 ตลอด
ครับ
แต่ว่าปัญหาที่จะหนักๆเลยก็คือปัญหาทางด้านการเงิน
อืม
จะหนักหน่วงมาก ก็เหมือนอย่างที่เห็นนะแบงค์ล้มไป
ครับ
แต่ว่าแบงค์ล้มเนี่ยยังไม่เท่ากับภาวะเงินที่มันด้อยค่าลง
อืม
เงินมันเขาเรียกว่าเงินเฟ้อ
ใช่ครับ
เงินเฟ้อแล้วก็การบริหารเงินล้มเหลว ซึ่ง มัน เราไม่อยากให้เกิดอะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราคุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ภาพรวม เป็นมหภาค
อืม
เราก็ได้แต่ระวังป้องกันตัวเรานะครับ ก็ ด้วยประสบการณ์ของอาจารย์อาจารย์ผ่านมานับรอบไม่ถ้วนแล้วนะฮะ หลายรอบแล้วไอ้เรื่องพวกนี้นะเห็นมาหลายรอบแล้วเพราะนั้นก็เตือนนะสิ่งเดียวโดยประสบการณ์อาจารย์ก็คือวิชานี่แหละ ใครที่ยังไม่ได้เชิญอาจารย์ไปอาจารย์ไม่ได้อยากให้เชิญนะแต่ว่าอันนี้เฉพาะภายในลูกศิษย์ของเราใครที่ยังไม่ได้เชิญให้อาจารย์ไปทบทวนแก้ไขปรับให้ อย่านอนใจนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนอย่างเนี้ยหลายๆปีที่ไม่ได้ไปอาจารย์ก็พยายามไปให้ทั่วเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงได้บุกทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งในอีสานไปพยายามไปให้ทำให้ได้มากที่สุด
อืม ทีมงานบ่นผมแล้ว
ไป
นะ
7 วัน
<laughs> แต่งเห็นคิวแล้วแต่งทำตาโต
ลูกอ่อนชอบตาลูกอ่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแต่ละวันเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ที่มีบางวันห้าที่นะ มึงดูแล้วกัน
รัก
ออกเช้ากับดึกออกเช้ากับดึก
รักพี่เสียดายน้อง
โอ้โ
ไม่
คือจะตัดใครก็ไม่
ห
มันเป็นนั่นด้วยสำหรับทีมงานสำหรับอาจารย์ถือว่ามันเป็น
ได้อะ
กุศลนะ
เป็นบุญ
เป็นบุญ
ครับ
ไปช่วยเขา
เพราะว่าเราช่วยชีวิตเขาอะ
ใช่แล้ว
นะไม่ให้ตกต่ำไม่ให้ลำบาก
ส่วนใหญ่พวกนั้นทำแซกีแล้วครับแล้วเขาอยาก
ก็ เราก็เห็นผลไงเราก็เห็นผลไงว่า
จะดีขึ้น ครับ
เอาว่า9ใน10กันแล้วกันที่เราไปแล้วเราเจอนะทุกคนก็ดีขึ้นนะนั่นคือสิ่งที่เราดีใจ
ครับ
เพราะว่าคนเรียนมาพอเห็นคนใช้วิชาแล้วประสบความสำเร็จเราก็ดีใจแต่ว่า <coughs> มันก็ยังอีกเยอะลูกศิษย์อาจารย์มันไม่ได้มีแค่เท่าที่เราไปช่วยไม่ได้มีแค่เป็นร้อยคนเท่านั้น
อืม ครับ
มันมีเป็นหมื่นเป็นแสน
ใช่บางคนก็ยังไม่เชิญด้วย
เพราะนั้นใครที่มีวาสนายังมีวาสนาต่อกันนะอาจารย์สอนอะไรไปนะแนะนำอะไรไปในช่วงนี้พยายามเก็บพยายามทำนะไม่งั้นแล้วเนี่ย มันเหมือนอย่างที่บอกว่าเป็นแผลเข้าไปแล้วโดนยิงไปแล้วแล้วจะมาทำนี่มันเหมือนต้องมานั่งตั้งต้นรักษาแผลกัน นะ
คืออันนี้ก็เข้าใจเหมือนที่อาจารย์พูดวันนี้ยิ่งเข้าใจมากขึ้นนะครับที่อาจารย์พูดถึงเรื่องพลัง เพราะว่าเราเองทีมงานบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งอาจารย์เตือนเขาเยอะเกินไปแล้วเหมือนกับว่าอาจารย์พูดเรื่องนี้บ่อยบ่อยแล้วใช่ไหมครับแต่เราเองไม่รู้ว่า จริงๆมันคือจาก100เนี่ยมันเหลือแค่20เนี่ยอันเนี้ยคือคนเห็นกับคนไม่เห็นมันรู้สึกไม่เหมือนกันอาจารย์เห็น อาจารย์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องซีเรียสมากๆเลย
ซีเรียสสิ
ใช่ไหมครับทีนี้เราก็เลยมาอ๋อ คือต่อให้คุณทำตอนยุค9คุณก็เหลือแค่20 แล้วถ้าไม่ได้พ่วงเอาช่วงนี้เข้าไป
ใช่ อืม
มันเหลือแค่นั้นจริง
ไม่คุณจะมารอ อาจารย์ทำพีระมิดเนี่ยมันไม่ได้
ๆครับ
นะ คือพีระมิดเนี่ย ถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นส่งผ่านทางแซกีอย่างเดียวเลย ซึ่งลูกศิษย์อาจารย์นะมันไม่ได้ทำแซกีเยอะกันขนาดนั้นอย่างมากที่สุดสัก
ครับ
2-3% เอง
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ไม่ได้ทำก็จะเพียวๆรับพลัง9ซึ่งจะเหลือแค่
เออ ใช่ มันส่งไปไม่ถึง
จะเหลือแค่ 20%
เพราะลูกศิษย์เราไม่ได้อยู่ในบ้านภูเขามันต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศเนี้ยพอเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มันจะต้องส่งออกไปไงเพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวเอาไว้คนที่แปะพื้นที่มีตัวเองอยู่ที่
มีปลั๊กเสียบไว้
มีปลั๊กเสียบไว้มันถึงจะได้
ครับ
เออ
อ๋อ
เท่านั้น
เข้าใจ
มันไม่ใช่อาจารย์ส่งไปแล้วแบบโอ้โหมันออกไปแบบนั้นเลยมันต้องมีตัวรับสัญญาณ
ครับ
เราส่งผ่านไปDNA คุณ RNA คุณอยู่ที่นี่มันก็ส่งไปส่งไปเนี่ยอันเนี้ยที่ทำถึงบอกว่าเนี่ยทำตั้งแต่ต้นมาเนี่ยทุกคนนะโอเค ไม่ต้องอะไรมากแต่ถ้าสามารถปรับได้อย่างเราเห็นเนี่ยที่เราไปมา คนที่มีแซกีก็ตามแต่นอนผิด
ครับ อืม มันได้แต่ว่าได้น้อยไป
เออ ก็เหมือนไอ้บ้านปั๊มน้ำมันอะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
เออมันต้องใช้ให้ถูกอะ
อืม
อย่างป๋าบอกว่า เอาน้ำมันที่อาจารย์ให้ไปนั่งจุดตะเกียงแล้วก็นั่งสวดมนต์
อืม
มันได้ไหม
อืมอืม มันไม่ได้ตัวนึง
<laughs> มันผิดประเภทไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะเตือนอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันจะนับจากนี้ไปเนี่ย มันจะมืดกว่านี้อีก
อืม
มันจะมืดกว่านี้อีกเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็คงจะทำได้สุดๆก็ประมาณนี้แล้วล่ะเพราะว่าอาจารย์ก็ทุ่มทุกอย่างให้หมดแล้ว
อืม
นะทุ่มเททุกอย่างที่อาจารย์สะสมมาทำมานะ ไม่ว่าจะเป็นของขลังหรืออะไรอาจารย์ก็ยกออกมาให้หมดแล้วอยู่ที่คุณจะไปเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเอง
อืม ครับ
นะฮะ คืออาจารย์ศึกษามาอาจารย์หามาได้แค่ไหน นะก็แค่นั้นหลายๆอย่างนี่ ไม่มีก็คือไม่มีแล้ว
อืม
นะคุณอยากจะได้คุณอยากจะอะไรก็ไม่มีแล้ว นะเพราะนั้นอะไรที่คุณทำได้นะสายมูก็ว่าไปนะคนที่มีศักยภาพมีกำลังคนที่เชื่อมั่นในวิชาและเห็นผลจากที่อาจารย์ทำมาเห็นทุกอย่างที่อาจารย์เตือนมาก็ให้รีบทำซะ นะนี่จาก20 ปีอาจารย์พูดมาพูดจนเบื่อตัวเองนี่จนเวลานี้เหลืออยู่ไม่กี่เดือนเอง
จริงๆมัน <laughs> เธอต้องขอบคุณ
จริงไหม
เหมือนพ่อแม่ครับ
ไปดูสิอาจารย์พูดมาตลอดสอนมาตลอด
เหมือน เหมือนพ่อแม่นะคือ
จำจีจำชัยจำจีจำชัย
ถึงเวลา ก็เหมือนเราก็ฟังก็พูดอยู่นั่นแหละแต่ถึงเวลา โตมาแล้วเจอแล้วถึงจะรู้ว่าเออไอ้นั่นแหละคือ
ต้องรอพ่อแม่ไม่อยู่
เออเนี่ย
แล้วจะรู้ว่าโอ้โหขาดอะไรไปก็ไม่รู้
เออ
ใช่ไหม
ครับครับ
นะก็เป็นอย่างนั้นเพราะนั้น ย้ำอีกทีหนึ่งนะอะไรก็ได้ที่สามารถทำได้ยิ่งทำได้มาก ตัวเองก็ยิ่งดีขึ้น ดีในท่ามกลางความไม่ดี อันนี้เราเอาในความเชื่อของกลุ่มเราคนนอกอาจารย์ ไม่มีศักยภาพอาจารย์มีศักยภาพอยู่เฉพาะภายในของพวกเรา
อืม
นะฮะทุกอย่างที่อาจารย์พร่ำสอนทุกอย่างที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นี่เพื่อพวกเราทั้งนั้นและมีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคุณไม่ต้องทำอะไรแต่สิ่งที่คุณต้องทำคืออนุโมทนาบุญ กับที่อาจารย์ทำให้คุณทุกวันทุกคืนอาจารย์จะต้องสวดมนต์และอนุโมทนาบุญส่งบุญให้พวกคุณลูกศิษย์ทุกคน นะฮะ ลูกศิษย์ทุกคนทีมงานทุกคนอาจารย์ส่งบุญให้พวกคุณไม่ใช่มีอยู่แค่100 กว่าคนที่มาอนุโมทนาสาธุพวกคุณมีเป็นพันเป็นหมื่นทำไมคุณไม่อนุโมทนา
อืม
อย่าผ่านไปเฉยๆ
เนี่ย อืม
นะอย่าผ่านไปเฉยๆอาจารย์ทำให้แล้วคุณมีหน้าที่เปิดรับ
อืม
ทุกวันอาจารย์สวดมนต์ให้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะแล้วบุญทุกวันเนี่ยที่ออก
อืม อืม
โชว์ให้เห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่เนี่ยทุกวันเนี่ยอาจารย์ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ทำบุญ นะครับเพราะนั้นส่งบุญให้ทุกวัน
อืม อ่า
อันนั้นคือสิ่งที่คุณทำได้อันดับแรกสุด
ครับ
โอเคไปละ
เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อ๋อเรื่องงาน
อ่า
<laughs> งานวันที่13 14นะฮะ
วันที่
พฤษภา
เรามาก่อนเลือกตั้ง <laughs> พอเลือกตั้งมาปุ๊บ
ไม่มารไม่มีบารมีไม่มา
อ่าโอเค
เราเตรียม นิมนต์พระไว้หมดแล้วอะ
เรากำหนดไว้ก่อนแล้ว
ใช่ชีวิตดวงชะตาของเรา
ใช่ใช่ นะ
อะไรสำคัญกว่าไปคิดเอาเองแล้วมันก็มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ใช่ไม่มีคุณก็ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าก็แค่นั้น
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ไม่ใช่พอบอกมีอันนี้ปั๊บ จริงๆจริงๆก็ไม่ไปหรอก
เออ ใช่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 
เป็นข้ออ้าง
คือมัน ควรไปทำหน้าที่ของพลเมืองดีแต่ว่ามันมีช้อยมันมีวิธีเลี่ยงนะเราจะนอกเขต
ใช่ ไม่ หลายๆคนอ่ะไม่ได้สนใจหรอก
เออใช่จะนอกเขตก็ได้หรือว่าจะล่วงหน้าก็ได้นะครับ
เนี่ยอย่างอาจารย์กับคุณหมอเนี่ยทีมงานเนี่ยก็ ศึกษาแล้วนะแล้วก็ไปลงทะเบียนแล้ว
ครับ
นะเพราะนั้นพวกเราเนี่ย นะใครที่จะไป กู้ดวงชะตาตัวเอง นะมันไม่ใช่งานเล่นๆนะโว้ย
เออ
เตรียมการไว้หมดแล้ว
ใช่เราเลื่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าพระผู้ใหญ่เนี่ยเรานัดไว้หมดแล้วนะพิธีกรรมอะไรต่างๆหรือแม้แต่เนี่ยเราอาหารต่างๆเราก็จองไว้แล้ว
อ่าโอ
เพราะนั้น จะให้เราเลื่อนเนี่ยมันไม่เหมาะแล้วนะครับ
อืมครับ ได้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้โหเนี่ย จบเลย
วาร์ปเลยให้วาร์ปเลย <laughs>
เอาเอา
ก็จบเลย